โยโฮ 土曜日関根 Virtual Manga Creator and Artist ค่ะ วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาพูดคุยเรื่องคู่มือการเขียนมังงะ หรือแม้กระทั่ง art lesson หนึ่งส่วนหนึ่งนะ วันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเกมด้วยบอกไว้ก่อนเลย แต่วันนี้ มีเรื่องเล่าค่ะ เราจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์การออกบูธครั้งแรก ที่งาน maruya และงาน Comic Square ค่ะ ก็สืบเนื่องจากเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาของเดือนมีนาคม วันที่ เก้า และวันที่ สิบหก มีนาที่ผ่านมาเนี่ย เราไปออกบูธที่ยูเนียนมอลล์ทั้งสองงานเลยค่ะ ก็จะเป็นงาน maruya ในวันที่ เก้า แล้วก็งาน Comic Square วันที่ สิบหก มีนาคมนะคะ แต่ก่อนที่จะเล่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย ขออนุญาตเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นนะคะ ก่อนหน้านั้นเนี่ย เราก็ลงทะเบียนสมัครบูธ ซี คิว ไป แบบลุยเดี่ยวๆ แบบไม่มีเพื่อนไปด้วยอะ่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว ไม่ติดบูธค่ะ ฟังไม่ผิด เราไม่ติดบูธ เราก็เลยทำใจไปแล้วล่ะค่ะว่า ยังไงเก็บไว้ลงงานหน้าแล้วกัน ซึ่งงานหน้าที่เราวางแผนเอาไว้ก็คือ Creator Alley สาม ค่ะ แต่ในช่วงนั้นโชคดีมากที่มีเพื่อนวีคนหนึ่งชวนไปออกบูธพอดี ต้องขอบคุณอีนูมากเลยนะที่ชวนเราไปออกบูธน่ะ เย้ โอเค เราเข้าเรื่องกันเลย หลังจากที่ได้วางแผนทำของขายก็มีรายละเอียดตามภาพนี้เลยฮะ ก็เราจะออกเป็น Original Manga ไปขายพร้อมกู๊ดอีก สาม อย่างก็คือ โปสการ์ด Standee Acrylic สี่เซนติเมตร ซึ่งเราทำมาแค่ สาม ลายนะ งบไม่พอ แล้วก็ไฮไลท์เด็ดๆเลยคือ การ์ดกาชาเป็น photocard แพ็คละ สิบ ใบ สุ่มตัวละครมีทั้งหมด ยี่สิบแปด ลายนะ ก็จะอารมณ์ประมาณแบบสุ่มกาชาในเกมอะแล้วก็เอากิมมิคนี้มาใช้ พอบอกว่าของกู๊ดพูดได้สบายๆ แต่ตัดภาพมาที่งานมังงะ นี่คือ สิ่งที่ช็อกมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าออริมังงะของเราอะเราเขียนสคริปต์ไป แปด หน้า พอจัดแบ่งหน้าจริงมาเนี่ย มี ห้าสิบสาม หน้าค่ะทุกคน นี่ยังไม่รวมแก๊กอีก สี่ หน้านะ แต่ว่าเราสู้ตายค่ะ ไม่มีอะไร ทำเราได้หรอกนะ ใช่ไหมแน่ใจนะเซกิเนะ ถ้าเกิดว่าเธอติดอีกบูธหนึ่งขึ้นมาล่ะ แย่ล่ะเอนี้ ไม่ต้องห่วงหรอก หลังจากนั้นเราก็เริ่มร่าง name หรือ storyboard ของมังงะที่จะขายค่ะ ในระหว่างนี้เนี่ยก็ได้ด้นบทแบบสดๆที่ไม่มีสคริปต์ด้วยเพราะรู้สึกได้ว่าถ้าเขียนสคริปต์ไปเนี่ย แล้วมารู้สึกว่ามันไม่ make sense เราก็สามารถด้นสดได้ แบบนี้จะทำให้เรารู้สึกว่ามันจะมีช่องโหว่ของตัวเนื้อเรื่องได้ชัดเจนเลยล่ะ ซึ่งเราได้ทำการร่าง name รอบแรกไป ใช้เวลาทั้งหมด สอง อาทิตย์โดยประมาณนะคะ เรามีทำแลบไว้ตรงนี้เลย ซึ่งสารภาพตรงๆเลยนะว่า ตอนนั้นเราทำควบคู่กับโปรเจกต์ส่งประเมินค่ะ ซึ่งมันทำให้งานหนักคูณสอง ซึ่งไอตัวโปรเจกต์ประเมินอยู่ใน ReadAWrite เหมือนกันนะคะ ไปอ่านกันได้นะ โอเค หลังจากนั้นเราก็เริ่มวาดพวกโปสการ์ด standee กับออกแบบการ์ดกาชาไปด้วยนะคะ ก็ถือว่าทำงานแบบหนักสดๆเลยล่ะ เราได้เอาภาพเก่าๆที่เคยวาดไปในอดีตนะคะ แล้วมันถูกใจเรามากที่สุดมาใช้ด้วย ตรงนี้ก็จะช่วยประหยัดเวลาไปได้เยอะมากเลยล่ะ การเตรียม art สำคัญมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เตรียม art ไว้ล่วงหน้าเลยเนี่ย มันจะทำให้เราทำงานหนักไป สิบยี่สิบ เท่าเลยล่ะ ดังนั้นมือใหม่ทุกคนที่เพิ่งออกบูธครั้งแรก ทำผลงานออกมาให้เยอะที่สุดค่ะ ยิ่งเยอะยิ่งดี เพราะว่านอกจากจะเอาไว้ลงงานในแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วเนี่ย ยังสต็อกคลังเอาไว้ทำกู๊ดขายได้อีกด้วยค่ะ แต่ว่าตัดมาที่เราสิ่งที่ผิดพลาดก็ได้เกิดขึ้นค่ะ
ทุกคนอันนี้มันคือไฟล์ photocard ที่จะเอาไปทำขายนะคะทุกคน แต่ปัญหาหลักเลย คือเราดัน <laughs> เราดันทำสักเราดันทำสร้างไฟล์ขนาดแบบพอดีเป๊ะเฉยเลยไง เวลาเอาไป crop อ่ะ มันเลยปัดตกไอ้ตรงขอบๆตรงนี้ ปัญหามันก็เลยตรงมาอยู่ตรงนี้ คือเราเพิ่มขนาด canvas ลงไปใน Canva ไปอ่ะ จากเดิมอ่ะ จากเดิม เท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะ ห้าสิบห้าคูณแปดสิบห้า ตอนเนี้ย ห้าเก้าคูณแปดเก้า เพื่อปัดตกด้วย โอ้โห และนี่คือ ณ ตอนนี้ ไอ้การ์ด normal ยังพอว่านะ แต่การ์ดระดับ R เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะโอ้ย ตายแล้ว นี่ก็กะเอาไว้ว่าแบบแบบปัดตก เออปัดขอบตก โอ้ย ลิ้นพันหมดแล้วเนี่ย ปัดขอบตกก็จะประมาณนี้แหละ การ์ด R ส่วน E การ์ด ยู อาร์ เดี๋ยวให้ดูเลย นี่ ยู อาร์ สภาพเป็นแบบนี้ <laughs> เรื่องนี้สอนให้รู้เลยนะคะว่าเวลาทำกู๊ดชิ้นไหนอะไรก็แล้วแต่อย่าทำขนาดพอดี ไม่งั้นจะเกิดเป็นแบบนี้
นั่นแหละค่ะ ก็ตามคลิปที่เราอัดไว้เลย คือเราเนี่ยกะขนาดกระดาษไม่เก่งเท่าไหร่ค่ะ ลืมไปเลยว่าต้องเผื่อขอบตัดตกไว้ด้วย แต่โชคยังดีที่การ์ดเซไวเดย์กับการ์ดวันเกิด โอ ซี ยังไม่เสร็จ เลยยังพอเตรียมการได้อยู่ค่ะ อ้อ ลืมบอกไป โดยที่ไปออกงานมันตรงกับเดือนเกิดของออริของเราสองคนนะคะ ก็คืออากาเนะกับนาเอเกะค่ะ ซึ่งนาเอเกะเนี่ยจะเป็นตัวละครตัวแรกที่ได้การ์ดวันเกิดก่อนนะคะ ส่วนอากาเนะจะได้ตามทีหลังนะ เนื่องจากเราไม่เคยสั่งทำกู๊ดมาก่อน ก็เลยต้องศึกษาแหล่งผลิตที่ดีที่สุดและคุ้มค่าที่สุดคุ้มทุนที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ แน่ล่ะโปสการ์ดก็ด้วย เราเลยตัดสินใจทำเผื่อขอบตัดตกด้วยนะคะ ซึ่งในระหว่างที่เรากำลังทำของขายสำหรับงาน ซี คิว อย่างเดียว เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย maruya ยังไม่เปิดรับสมัครบูธค่ะ ตอนช่วงระหว่างนั้นเราก็ไปต่างจังหวัดหาพ่อที่นั่น เพราะว่าต้องเกริ่นไว้ก่อนเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยพ่อกับเราเนี่ยอยู่คนละจังหวัดกันแล้วนะ เมื่อก่อนเนี่ยเคยอยู่ด้วยกัน แต่ว่าเนื่องจากว่าพ่อเนี่ยไม่อยากอยู่ตัวเมืองกรุงเทพก็เลยไปอยู่ต่างจังหวัดคนเดียว ส่วนแม่เนี่ยก็แล้วแต่อาทิตย์ค่ะ บางอาทิตย์ก็มาอยู่กับเรา บางอาทิตย์ก็ไปหาพ่อค่ะ ซึ่งในช่วงที่เป็นช่วงคริสต์มาสปีใหม่เนี่ย เราตัดสินใจไปหาพ่อที่ต่างจังหวัดค่ะ ไปกับแม่สองคนนี่แหละ หลังจากนั้นเนี่ย เรากลับมาอยู่กรุงเทพตอนช่วงวันขึ้นปีใหม่ค่ะ หลังจากกลับมากรุงเทพได้สองอาทิตย์ จู่ๆลูกสะใภ้ก็เข้ามาหาเรารับปีใหม่เลย ก็คือเราไปเช็คอีเมลส่วนตัวของเราค่ะ เราได้รับอีเมลจากทาง ซี เอ Squad นะคะ สำหรับใครที่สงสัยนะคะว่า ซี เอ Squad คือกลุ่มอะไร เป็นใครมาจากไหน ซี เอ Squad ก็คือเจ้าภาพที่จัดงาน Creator Alley และ Comic Avenue ค่ะ ซึ่งจะบอกว่าสองงานนี้มันจัดคนละช่วงเวลากันนะคะทุกๆคน โอเค ตัดเข้าเรื่องกันต่อเลย เราดูอีเมลของตัวเองค่ะว่าทาง ซี เอ Squad ส่งอีเมลมาค่ะ ว่าเราติดบูธงาน Creator Alley สาม ค่ะ เอาแล้วไงเซกิเนะชิปหายงานเข้าแล้วไง ทำไงได้ละทีนี้เฮ้ยไม่ทันขาดคำเลย ฉันก็บอกไปแล้วใช่ไหมว่าถ้าเธอติดอีกบูธหนึ่งเนี่ยจะทำยังไงล่ะเซกิเนะระยะเวลาของอีเวนต์สองงานนี้เนี่ยมันห่างกันแค่สองเดือนเองนะ มีเวลาเต็มตัวสบายอยู่แล้ว ว่าแต่เอนิช่วยเลิกพูดอะไรที่มันเป็นลางสังหรณ์ได้ไหมเนี่ยฮะฉันใจไม่ดีเลย เออเออขอโทษ นั่นแหละฮะ เท่ากับว่าหลังงานก็ต้องเตรียม ซี เอ ต่อค่ะ เอาละเดือนกุมภาเดือนแห่งความรักที่ไม่ใช่ความรักสำหรับเรา เดือนแห่งงานล้นค่ะ เพราะว่าเดือนนี้เนี่ย ปีเนี้ยมันเป็นปีที่ฉันรับปริญญาค่ะ เราต้องเตรียมทั้งงานออกบูธแล้วก็งานรับปริญญาสองงานเลย เราต้องเตรียมสั่งของส่งไฟล์มังงะที่โรงพิมพ์ บวกกับลุ้นบูธงาน maruya ซึ่งอินุชนอีกแล้ว แล้วพีคไปกว่านั้นสองงานเนี้ยมันจัดที่ยูเนียนมอลล์เหมือนกันค่ะ ตามที่เราบอกไปช่วงต้นคลิปเลย ช่วงนี้แหละ เรางานยุ่งสุดๆ พอ deadline โปรเจกต์มังงะที่จะส่งประเมินเนี่ย มันใกล้เข้ามาแล้วค่ะ จนในที่สุดเราก็จบคอร์สมังงะไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการ และได้เกียรติบัตรมาแล้ว สถานีต่อไปซ้อมรับปริญญา ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ทำคอนเทนต์ไปด้วย สั่งทำ ghost ไปด้วย แล้วก็ทำ storyboard เรื่องใหม่ไปด้วยค่ะ ปรากฏว่า maruya ก็ติดบูธค่ะ ยังดีนะที่ของไปขายอ่ะ รอบนี้อ่ะมันเป็นชุดเดียวกันกับที่เราจะเอาไปขายที่ ซี คิว ก็เลย save เวลาเตรียมตัวไปได้เยอะ
โอเค เดี๋ยวเราจัดของสำหรับไปงาน Comic Square กันนะคะ คือจริงๆอ่ะ ก็ว่าจะเอากระเป๋าเขียวไป แต่ว่า ไอตัวกระเป๋าเขียวอ่ะ ไอตัวด้ามจับหิ้วอ่ะมันหัก มันหักทั้งสองข้างเลย ด้านบนกับด้านข้างอ่ะ คือปกติอ่ะมันจะต้องมีไอ แบบเนี้ย กับไอ ตัว บน แบบนี้ แต่ว่าไอตัวกระเป๋าเขียวอ่ะมันหักหมดเลย เนี่ย ของ อีกใบหนึ่งก็จะมี ถ้าเป็นใบเล็กอ่ะ มันจะมีแค่ไอตัวบนแบบนี้ ซึ่ง แม่บอกให้เราเปลี่ยน เพราะเผื่อใส่หนังสือที่เหลือจากการขายวันพรุ่งนี้ด้วย อ่า โอเค อันนี้สำหรับใครสงสัยว่านี่คืออะไร อันนี้กะว่าจะไว้โชว์ standee แต่ เอช พี หนึ่ง มันจะตั้งได้หรือเปล่า เราไม่รู้ ส่วนนี้เราใส่ไอ้น็อตที่ ประกอบชั้น ซึ่งมันอยู่ในกระเป๋านี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกระเป๋ากัน จะเอาของอันนี้กับอันนี้บางส่วน มาใส่ในกระเป๋าใบนี้ หรืออะไร
พอมาวันงานเนี่ย เราก็รีบออกจากบ้านแต่เช้าค่ะ ออกจากบ้านเจ็ดโมงกว่าๆเพราะว่าเราต้องนั่ง เอ็ม อาร์ ที สายสีชมพูมาเปลี่ยนที่วัดพระศรีค่ะ แล้วต่อ บี ที เอส มาลงห้าแยกลาดพร้าว ประเด็นไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ คือ ตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีส้มเสร็จสมบูรณ์หมดแล้วเนี่ย เราก็ ไปเปลี่ยนที่สถานีศูนย์วัด แล้วก็นั่งสายสีน้ำเงินลงพหลโยธินค่ะ แต่ประเด็นคือ มันเปิดปีเจ็ดหนึ่งไง มันสร้างไม่เสร็จ ยังไงก็ต้องนั่งอ้อมอ่ะ หรืออีก choice หนึ่ง Airport Link จากสถานีลาดกระบังค่ะ แล้วก็มาลงเปลี่ยนขบวนที่มักกะสัน ซึ่งมันลำบากมาก เพราะว่าตอนเริ่มต้นเนี่ย เราต้องข้ามถนนสองเส้น แล้วตอนเปลี่ยนขบวนที่สถานีมักกะสันเนี่ย เราต้องเดินสกายวอล์กลงมาค่ะทุกคน ซึ่งมันเหนื่อยมาก ก็เลยตัดสินใจนั่งอ้อมดีกว่า จะได้ไม่เหนื่อย เนื่องจากเราถ่ายแค่เตรียมของสำหรับงาน ซี คิว นะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการจัดเตรียมของไปงานสำหรับเรานะคะ เนื่องจากว่าในงาน maruya และงาน Comic Square ไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปวิดีโอหรือไลฟ์สด ดังนั้นเราจึงใช้วิธีเป็นการอธิบายสรุปสรุปสั้นๆแล้วกันนะคะผลสรุปของการออกบูธครั้งแรกนะคะ ก็คือขายไม่ออกค่ะ ไม่ค่อยมีใครมาหาบูธเราเลย อาจจะเป็นเพราะบูธที่เราตกแต่งมันไม่เด่นพอค่ะ มันไม่มีฉากกั้น มันไม่มีป้ายบอกชัดเจนเลยด้วยซ้ำ ซึ่งมันขายไม่ออกทั้งสองงานเลยอะค่ะ เราเลยกลับมาคิดทบทวนอีกทีแต่ว่างานนี้ไม่เหมาะกับนักเขียนจริงๆ ก็คืองาน maruya ค่ะ เราคงไม่เหมาะกับการที่ออกโกสพวกออริเท่าไหร่ เพราะว่างานส่วนมากเนี่ยจะเน้นไปทางด้านคอสเพลย์และก็พวกของ VTuber Creator ซะมากกว่า ส่วนงาน ซี คิว ถามว่ามันทำยอดได้ดีกว่าของ maruya ไหม ยอมรับได้เลยว่าดีกว่าของ maruya ประมาณ สามสี่ เท่าเลยค่ะ แต่ก็ดีใจนะคะที่มีเพื่อน VTuber เข้ามาอุดหนุน เข้ามาทักทาย แล้วก็คนรู้จักทั้งในชีวิตจริง เข้ามาอุดหนุนแล้วก็มาทักทายด้วย และงานนั้นเนี่ยเราได้ทำความรู้จักกับครีเอเตอร์คนใหม่ๆด้วยล่ะค่ะ คือเราเข้าสังคมไม่เก่ง เป็น introvert ค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าคนออกบูธด้วยกันเนี่ย ถ้ามาทักทายที่บูธเราเนี่ย สามารถมาทักทายได้นะคะ ไม่กัด คือจริงๆอ่ะเราก็ทำเต็มที่แล้วแหละ แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันน่าจะเกิดจากความผิดพลาดในงานนี่แหละค่ะ โดยเฉพาะงาน Comic Square มันเป็นความผิดพลาดของทางงานด้วยที่ไม่ได้เปิดประตูทางเข้าเชื่อมฮอลด้วยกันค่ะ ซึ่งจากผังงานเนี่ยมีคนบอกใน Twitter ว่า staff ที่งานเนี่ยไม่เปิดประตูเชื่อมระหว่างฮอหนึ่งกับฮอสองหมด ทำให้วันจริงเนี่ยคนเนี่ยไปกรูกันที่ฮอสองกันเยอะมาก ฮอหนึ่งคือโล่งเดินสบายมาก คือในผังงานเนี่ยหลายคนเนี่ยจะเข้าใจผิดว่าตรงประตูเชื่อมฮอเนี่ยจะเปิดได้ทุกบาน แต่ วันงานจริงมันเปิดแค่บางบานค่ะทำให้คนเข้ามาในงานส่วนมากไม่รู้ว่ามีอีกฮอหนึ่งที่จัดงาน Comic Square เหมือนกัน คิดว่าสาเหตุมาจากการจัด layout ของแต่ละฮอที่ไม่สมดุลด้วยค่ะ เท่าที่ดูจากผังงานของงาน Comic Square ขออนุญาตเอาภาพขึ้นนะคะ ถ้าทีมงานดูอยู่ขออนุญาต feedback แล้วกันนะ คือสัดส่วนการแบ่งบูธแต่ละประเภทในแต่ละฮอเนี่ยมันไม่สมดุลค่ะ ทางที่ดีเนี่ยเราควรกระจายแต่ละหมวดหมู่ไปยังอีกฮอหนึ่งจะดีมากเลยนะคะ เอาพวกโซน ori เนี่ยมาอยู่ในฮอสองส่วนพวกอนิเมะหรือว่าพวกเกมเนี่ยไปอยู่อีกฮอหนึ่งไปกลุ่มกระจายกระจายกันจะดีกว่าค่ะ จะได้กระจายคนในฮอไม่ให้มันแน่นเกินในหนึ่งฮอนะคะ นอกจากนี้เนี่ยมันยังได้เห็นอีกด้วยนะคะว่างาน Comic Square เนี่ยดราม่าค่อนข้างจะเยอะหลังจากจัดงาน ปีที่แล้วก็มีปีนี้ก็ยังจะมีอีกเหรอวะ แล้วปีนี้เนี่ยมีถึงสองประเด็นสามประเด็นด้วยกันนะ <laughs> อะไรเนี่ยแต่แต่ว่าอยู่สงบไม่ได้เลยไงเนี่ยจะให้ฉันขาย ori ดีๆหน่อยก็ไม่ได้เลยไงวะเนี่ย ถ้ายังไงก่อนจะจบคลิปนี้ขอฝาก pre-order มังงะกับ Ghost ของเราด้วยนะคะ ซึ่งเราเปิดให้ pre-order ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสาม เมษายนนี้ค่ะ เดี๋ยวขอ Creator Alley สามจะดูอีกทีนะคะว่าจะทำขายในงานจริงไหม ถ้าเกิดว่าไม่มียอด pre-order ของที่ผ่านมาเนี่ย เราจะขอฮุบโปรเจกต์นี้ไปก่อนนะคะ ถ้าอยาก support นักเขียนหน้าใหม่คนนี้เนี่ย มาสั่งซื้อกันเยอะๆนะคะ ทั้งของในงาน Comic Square และ maruya และก็เปิดของล่วงหน้าสำหรับ Creator Alley สามมาสั่งซื้อกันเยอะๆนะคะ ทุกๆคนช่วยกันอุดหนุนด้วยนะคะ ลิงก์ Pre-order จะอยู่ใต้คลิปค่ะ หรือถ้าไม่ถนัดกรอกฟอร์มเนี่ย เราสามารถสั่งซื้อได้ที่แก๊งนาวได้นะคะ มีขายแล้วนะ แต่บอกไว้ก่อนนะ ว่ามังงะเล่มนี้จะไม่สั่งพิมพ์เพิ่มแล้วค่ะ พลาดแล้วพลาดเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ VTuber นักเขียนคนนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย